พิฆาตกรมสวดมนต์ความเพียรพระปิตายอดศิษธีราวหลวงปู่ทวดข้าพเจ้านางสาวธิวาพรนาดีรหัสหนึ่งสามหนึ่งครั้งที่เก้าวันที่ 18, สิบแปดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดค่ะบัดน,นี้เป็นครั้งที่เก้าตรงกับวันที่สิบแปดเดือนพฤศจิกายนข้าพเจ้านางสาวธิวพรนาดี ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระความปิติเทะเจ้าองาคหลวงปู่สาเร็จรุ่นหลวงปู่บุญยเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งกูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมานุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ออนุภาพคุณพระรัตนาตายคกูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดมนต์สวดสาธยายมุลต่อไปนึบทสวดชุมนุมเทวดาสามันตาจักวาลีสุอัตตาคันฉันตุเทวตาสัตธรรมมังมุนิราชาัสสาสุนันตุสักขโมคทางสาักเคกาเมจะรูเปคิริสิ คาระรัตเตจันตาริเควิมาเนทีเปรเัตเถจคาเมตาุวานาคาหาเนเกหาวัตุมหิมหิเเคเตพุมมาจายันตุเทวาจาราธาราวิสเมยยขาคันทัพพนาคาตินทันตาตันสิเกยังมุนีวะ ราวาจนงสาท้าวมีสุนันตุธรรมสวนรค์การอยมัทันตาธรรมสวนรค์การอยมัทันตาธรรมสวนรค์การอยมัทันตาสองบทสวดนมัสการสิทธิคาถาน้โมตัสสะปะคะวะตัวระหตุสัมมาสัมพุทธัสสะน้โมตัสสะปะคะวะตัวระหตุสัมมาสัมพุทธัสสะน้โมตัสสะปะคะวะตัวระหตุสัมมาสัมพุทธัสสะสามบทสวดสัจจกิริยาคาถา นาถิมสระนางอัญยังพุทโธเมสระนางว่ารังเอเตนะสัจจะวชินะสุตเมหุนตุสัพพทานาติเมสระนางอัญยังธรรมโมธรรมโมมสระนางว่ารังเอเตนะสัจจะวชินะสุตเมหุนตุสัพพทานาติเมสระนางอัญยังสังโฆเมสระนางว่ารังเอเตนะสัจจะวชินะสุตเมหุนตุสัพพทาสีบทสวนมหากาลุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุนิโกนาโทหิทายัสสะพาปานินางปูเรตวาปารมีสพภาปัตโตสะโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจาวเชนะมาหุนตุสัพูปัตถวามหาการุนิโกนาโถหิตายัสสะพาปานินางปูเรตวาปารมีสพภาปัตโตสะโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจาวเชนะมาหุนตุสัพูปัตถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพพาปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัพโภโมุตมมังเอเตนะสัจาวเชนะมาหุนตุสัพพุทธปัทวาบทสวนมหาสมัยสุด เอวัมเมสุตังเอกางสมัยยังภควาสเกสุวิหาราติกับปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพี่ขูสังเคนาสัตทิงปัญจมาเตหีพิกขูสเตหิสัพเพหีวะอรหันเตหิทัสสหีจโรกทาตูหีเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาหุนติภควันตังทัานายาพี่ขูสังขจัตอตขูจตูนางสุทาวาสกายการนางเทวานัง อีแต่ถ้าหูสรีอัยังโขพระคาวาสกเกวิหาราติกับปีละวัตถุสมิงมหาวนเนมหาตาพิขูสังเคนะสัตทิงปัจจามาเตหิพิขูสเตหิสพเพหีวะอาราหันเตหิทาัาหิเจโรกทาตูหิเทวตาเยปุยเยนาสันนิปติตาหุนติพระควันตังทัศาานายาพิขูสังฆัจายานูนามมยามปีเยนพาพระคาวา เตโนปสังกเมยามะอุปสังกมิตาวาพระขาวโตสันติเกปจเจกะคาถาภาเสยามาติอัตโกตาเทวตาเสยยาถาเปียนามาภรลาภะลาวาปุริโสสัมมิชตังวาพาหังภาษาเลยยาภาษาริตังวาพาหังสัมิเชยยะเอวามีวะสุทธาวาสีสุเทเวสุอันตระหิตาพระขวโตปุระโตปะ ุระหังสุอัตโขตาเทวตาภะควันตังอภิวาเทตวะอกมันตังอัตสุงเอกมันตังทิตาโขเอกเทวตาภะควโตสันติเกยีมังค่าทางอภาสิีมหาสมโยปวานนัสิงเทวกายาสมาฆตาอาฆตาหะอิมังธรรมะสมอย่างท่าขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโกอปาราเทวตาภะควโตสันติเกยีมังค่าทางอภาสิีตันตา รพี่ขวาวสมาทาหังสูงจิตังตันตนโนอุโชกมมามังสุสารถีวะเนตานิฆะเหตตวะอินทิยานิรักขันติปันทิตาติอัตโกอปราเทวตาพระขาวโตสันติเกยียีมังคาทางภาสิจิตตวะเคีลังเขตตะวะปะคีลังอินทัคีลังโอหาจาัจจะเม มามีชาเตจารันติสุทาวิมาราขุมาตาสุนะสุทันตาสุสุนาคติอัตกโคปาราเทวตาภักวตโตสันติเกยีมังคาทังอภาสิีเยเกจิพุดทางสรารนังาตาเสนาเตขมิสันติปปายาภูมิปหายะมนุษย์สังเทหังเทวกายาเทวกายัง ปาิปูเรสันติติอตโกพระขาวาพิกขูอามันเตสีเยโพเยนาพิขเวทัสสุโรกทาตูสูเทวตาสันนิปต,ติตาหุนติตถาคตังทัานายะพิขูสังฆาจะเยปิเตพิขเวอเหสุอติตามาทานางอ拉หันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิพระขวันตานางเยตาปาลมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอหาสูงเสยยะถาปิ ไมหังเอตารหิเยปิเตภิกเวพระวิสันติอนาคตามทานงอรหันตตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพาควันตานาเอตาปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยถาปิไมหังเอตารหิอาจิกิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามมภิกเวเทวกายานังนามานิ เทศิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนานสิกาโรถะพาศิสามิติเอบัมพันเตติโหเตพิกขุภะคะวะโตปัจจโสสงภะควาเอตตท่าโวจะสิโรกามโนโสโรกามะ นุตกสามิยถาภุมมาทัตสิตาเยสิตาคิริขภะลังปหิตตาสมาหิตตาปุถุสีหาวะสัลลีนาโรมาหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนาสาสุทาวิปัสนามนาวิราพโยปัญจสเตยตะวะวเนกปีราวาทเวตโตอามานตยิสตาสาวเกศาเสนรเตเทวกายาภิกันตเตวิชานาถะ ขวาววันอาตปามักระุงสัตวาพุทธศาสนะตีสัมปาตุระหุญานังอมนุสานาทัสนังอะเปเกสตามักถัุงสหัสังอัาสัตตาริงสตังอกสหัสานังอมนุสานามัทสุงอะเปเกนันตามักถัคุงทิสาสภะพุทธาอาหางตันจาพพัง อปิญญายาววิขตวานะจักขุมาตโตอามันตสยิสัทธาสาวกเกสาเสนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเยโวหังกิตตายาสามิกิราหิอะโนปุพโสสตตาสหสาวะยะขาภุมมากะปีระวัฒวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสาสิโนโมธมานาพิกามุพิกุนางสมิติงวะนางชาสหัสาเะเฮ มาวตายาขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุดทิมันโตวันนวันโตย่าสาสิโนโมทมานาพิกามงพี่คุนางสมิติงว่านางสาตาคิราติสาหาสายาขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุดทิมันโตวันนวันโตย่าสาสิโนโมทมานาพิกามงพี่คุนางสมิติงว่านางอิเจเตโซราสะ สหัสยาคานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสินโนโมทมานาพิกามงพิขุนางสมิติงว่านางเวสามิตาปัญจสตายานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสินโนโมทมานาพิกามงพิขุนางสมิติงว่านางกุมพิโลราชา้าหิโกเวปุลัสสานิเวสานพิโยนางสตาสหัสังยาขานางปุย ปะยิรุปาสติกุมพิโรราชาฆาหิโกสโสปาฆาสัมมิติงว่านางปุริมันจะที่สั่งราชาทาตารัตโถปัสสาสติคันทัพพานาอาทิปฏิมหาราชายาสาสิโสปุตตาปิตาสาปะหะโวอินทน,นามามหะพลาอิทิมันโตชุดทิมันโตว,วันนวันโตยาสาสิโนโมธม,มานาพิการมงพี่ขุนนางสัมมิติงว่านาง ทักขีนันจากที่สังราชาวิรุโหตับปัสสาสติคุมพันธานางอาทิปฏิมหาราชายาสสิสโสปุตตาปิตัสาะปาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุดิมันโตว,วันนวันโตยาสสิโนโมโทมานาภิกามุพิ่ขุนางสมิติงว่านาง พัญชีมันจตที่สังราชาวิรูปกโคปัสาสตินาคานางค์ที่ปฏิมหาราชญาสัสิโสปุตตปิตาสาพาโวอินทนามามหาภะายอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสาสิโนโมธมานาภิกามงเกขุนางสนมิติงว่านางอุตารันจตที่สังราชากุวิโรตปัสาสติยาขา นางาทิปฏิมหาราชายาสาสิโสปุตาปิตาสพาโวอินทนามามหาพลาอิธิมันโตชุดทิมันโตวันนาวันโตยาสาสิโนโมธัมะนาหะพิกามุงดีกุนนงสมิตตงว่านางปุริมันปุริมาทิสังทัตตาตโถทักกินเนนาวิหุ รุทหากโกปาชิเมนาวิรุปโขกุเวโรอุตรังที่สังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาสตโรทิสาทันธารม,มานาอัทธสูงวะวะเนกัป,ปีระ,ว,ะวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสัทธามายุกเุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสาหาจะ ถ้านโนกามาเศโทจะกินนุคันทุนุคันทุจปะปนาโทโอปะมันโยจะเทวสสโตจะมาตาริจิตเสโนจกคันทับโพนโรราชาชโนสัพโพอากูปัญจสิขโคเจวะติมพารูสุริยะวัชาสาเอเตสันเยจะราชาโนคันทับ คันทัพพาสหาราชูพิโมทมานาพิกามงพิขุนางสมิติงว่านางอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหัตสกากัมพารสตระอาคูปายาคาสหายาติพิยามมนาทาตระฐจาจอาคูนาคายาสาสินโนเอลวันโนมหานาโคโสป,ปาคาสมิติงว่านาง ยีนาคราเชสหัสสหัสหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนามะชาปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามะภะยันตธานาคราชานมามสิสุปันนาโตเขมมากาสิพุทโโธสันหาหิวาจาหิอุปา หายันตรานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธังสิตาวชิระหตเทนะสุมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสาวเสเตอิทิมันโตยาสาสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุราธานาวเวคาสาเวปจิตติสุจิตริจะปหาราโทนมุจีสหห สตันจับพระริปุต,ตานางสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพาระลิงสีนางราหุพัทโมปาขามุสม,มโยธานีพันธันเตพิขูนางสม,มิติงว่านางอาโปจะเทวาปัทวีจเตโชวายโยตถาขามุวะรุนาวะรุนาเทวาโสโมจาัยาัสาสาสาหะเมตตากรุณากายกาอากุเทวายาัสาสิโน ท่าเตท่าสตากายาสเพนานาตะวันนิโนอิทิมันตุชุติมันตตวันนวันโตยาสานีโนโมทามาอภพิกามมพิกขุนังสมิติงสมิติงว่านางเวนทูจะเทวาสหารีจะอาสมาจารทเวยมาจันทัศสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรคิตา นคตานิปุรกิตาวาอาคูมันทวะราหกาวะสุนังวะสาวุเสโษสะโกปาคาปุรินทโทท่าเสรษทะสัตถากายะสัเพนาณะเวนิโน อิทิมันโตชุดทีนน่มันโตวันหน้าวันโตย่อสัสินสโนมูทมานาพิกามุงพิกุนางสมิติงว่นานัอาทากูสหพูเทวาชลมะคิริคาริวะอริทกาจโรจโรชารจะอุม,มาปุพะนิพาสีนโนว่ารุณอสหธรรมมาจะอาจุท่ะจ <c oughs> ัน นนสการียรุจิราอาคูอาคูวาสะวเนสินโถทเศธเถทัสทากายาสพเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุดทิมันโตวันนาวันโตยาสาสินโโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงว่านัง สัมมานามาสัมมานามนุสามนุสุตมะคิดทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาทากูหารโยเทวาเยจโรหิตาวาสินโนปารคา마มหาปารคาอาคูเทวาญาสสินโนทาเศรษทท่าสัธากายาสเพ นาณาตะวันนิโนอทิทิมันโตชุดทิมันโตว,วันนาวันโตยาสาัสิโนโมทมานาภิกามมภิกขุนางสมิติงวะนางสุกาการุมหาอรุณาอาคุเวคาณสาสหะโอทาตะไครหาปาโมขาอาคุเทวะ <c oughs> วิจักขนา,าตามตาหาลคขจา,ามิสก,กาจายะส,สัสิโสธานายังอาคาปัจจุนโน โยติสาภวิวัตติทาเศษท่าสตากายาสัพเพนาณาตะวันนีโนอยทิมันโตโยติมันโตวันนวันโตยาสาสิินโมทมมนาพิกามุงพี่ขุนางสมิติงว่านาคมิยาตุสิตายามากัดกัดทกาจะยาสาสินโนสัมพิตกะ รามเสถาโชตินามาจาสาวานิมานราติโนอาคูอาทาคูปนาริมิตาทัเศเททัสทากายาสัพเพนานตะวันนิโนอทิทิมันโตชุดทิมันโตว,วันณนวันโตยาสาสิินโมทมาณาภิกามมุภิกขุนังชมิติงวะนางสศรเถเตเทวานิกายาสัพเพ นานะตะวันนิโนนามันว่าเยนะอาคันชงเยจันเยทะส, <c oughs> สติสาสาหะบะวุฒทชาติมักคีรังโอคันตินามาสาสะวังทกเขมโมขะตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสัพคำมาปราด มาโตจัปุตตาอิธิมันโตสหาสันนางกุมารโรติโซจัสโสปาคาสมิติงวันาสหัสสพรมมารโกานะมหาพรามาพิติทติอุปันอุปปันโนชดติมันโตพิสมากายโย ยะสาสิโสเทเซธาอิสลาอาคูปัญเจกวาสวติโนเตสันจามัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจัสเพอภิก ja ันเตสินเทเทเวสพรามะเกมาลาเซนาภิกามิปัสสะกานกันการหัสสะมันที oh ่ยังเอทะคันถธาพันทัาราเคนะพันธะา มัทโวสมันตราปริวาเรธามาโวมุจิตกจินังอิติทันธรมหาเสนโนกาหะเซนัปอปะสัยปานินาตรามหาจัสรังกาตวะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธานายโตสวิชุโกตถาโถโสปัจจุทาวติสังกุโธอสัยยังวะเส ตันจสัสพังอภินญ,ญายะวาวิคตาวานาจากักขมาตาโตอามันตายิสัทธาสาวเกศาสเนลาเตมาลาเสนาพิกันตาเตวิชานาถาพิกาโวเตจะอาตับปามัคคุลุงสัตวาพุทธศาส,าส,าสานาสเนวิตาลา <c oughs> เคหิปะกรมมุงิสังโรมัปิอิชยุสัเพวิ วิชาตะสังขามาพยาตีตายาสสาิโนโมทันติสหาพูเตหีสาสาวกาเตชะเนสุตาติ mm hmm. เดี๋ยวค่อยมาต่อยพีสองนะคะ